This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Eight Minute History.
ความเดินตอนที่แล้วนะครับชาติต่างๆในยุโรปเบื้องต้นเลยนะครับเกิดความระแวงฝรั่งเศสในยุคหลังการปฏิวัติครับขณะเดียวกันก็ต้องการบั่นทอนเสถียรภาพของฝรั่งเศสไม่ให้เป็นภัยคุกคามตัวเองต่อไปจนกระทั่งมันนำไปสู่สงครามสหสัมพันธมิตรครั้งแรกที่ฝรั่งเศสในยุคปฏิวัติซึ่งณเวลานั้นฝรั่งเศสยังไม่มีเสถียรภาพแต่พอที่จะผ่านมันมาได้หลังจากความผันผวนมากมายในปี หนึ่งพันแปดร้อยสาม ครับสาธารณรัฐฝรั่งเศสภายใต้กงสุลใหญ่นโปเลียนโบนาปาร์ตเลิกที่จะเป็นฝ่ายตั้งรับจากการรุกรานและมันคือจุดเริ่มต้นของสงครามนโปเลียนหรือว่า Les Guerres Napoléoniques ใน episode นี้ว่าเรื่องของลำดับเหตุการณ์สำคัญของสงครามนโปเลียนที่ประกอบไปด้วยสงครามทั้งหมดเจ็ดครั้งเราจะมาอธิบายแบบสังเขปนะครับเพราะถ้าลงรายละเอียดแล้วคงใช้เวลายาวนาน ก่อนเริ่มเรื่องเลยนะครับเราไปดูตัวเอกของท้องเรื่องจะเป็นใครไปไม่ได้ครับก็คือนโปเลียนโบนาปาร์ตตัวเขาครับเกิดที่อายักโชนะครับที่คอสซิกาที่ถือได้ว่ามิใช่บนผืนแผ่นดินฝรั่งเศสแต่ว่าอยู่ที่เกาะนะครับนอกชายฝั่งฝรั่งเศสเขาเกิดในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ครับถ้าเราลองคำนวณไปแล้วก็คือ ยี่สิบ ปีก่อนการปฏิวัติฝรั่งเศส ตัวเขาครับเข้ารับราชการเป็นทหารปืนใหญ่ ในแง่อุดมการณ์ทางการเมืองของเขาโบนาปาร์ตเองครับเห็นพ้องกับการปฏิวัติฝรั่งเศสและเป็นนายทหารที่เข้าร่วมในการสังหารนะครับหมู่ของกลุ่มผู้ภักดีต่อราชวงศ์บูร์บองในช่วงระหว่างที่ฝรั่งเศสนั้นเกิดความสับสนวุ่นวายทางการเมืองหลังจากการปฏิวัติในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ด้วยความเก่งกาจของเขาครับทำให้ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ซึ่งในปีนั้นสำคัญอย่างนึงนะครับเป็นปีที่เขานั้นสมรสกับนางโยเซวินเดโบอาร์เน่ซึ่งเป็นหญิงม่ายนะครับที่ว่ากันว่าเธอนั้นเคยเป็นชู้รักนะครับกับปอลบาคาซึ่งเป็นบุคคลที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาดีเค็กตัวหรือผู้ปกครองสูงสุดของฝรั่งเศสในยุคเริ่มต้นของสาธารณรัฐที่หนึ่ง ตัวนโปเลียนโบนาปาร์ตครับถูกส่งไปยังสงครามสหสัมพันธมิตรที่บริเวณตะเข็บรอยต่อออสเตรียกับรัฐบนคาบสมุทรอิตาลีจนกระทั่งตัวเขาได้รับชื่อเสียงแซ่ซ้องเป็นบันไดก้าวแรกสู่คะแนนนิยมคะแนนความนิยมของเขานั้นสูงมากเผลอๆจะสูงกว่าเหล่าดีเค็กตัวในปารีสซะอีกระหว่างการเริ่มต้นสงครามกับสหสัมพันธมิตรครั้งที่สองนะครับดีเค็กตัวเริ่มต้นมีความไม่ไว้วางใจในคะแนนนิยมของตัวเขาเลยส่งเขาครับไปรบขยายอิทธิพลกับอียิปต์ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ถึงแม้ว่าในการสงครามในครั้งนั้นเขาจะพ่ายแพ้ครับให้กับกองทัพเรืออังกฤษที่สงครามที่ปากแม่น้ำไนล์ณเวลานั้นราชนาวีอังกฤษอยู่ภายใต้การคุมทัพของนะครับจอมพลเรือโฮราโชเนลสันจำชื่อเขาไว้นะครับถึงแม้ว่าจะพ่ายแพ้ครับแต่ก็กลับมาที่ปารีสเยี่ยงวีรบุรุษในช่วงนั้นครับนโปเลียนโบนาปาร์ตนะครับอยู่ในวัยประมาณ สามสิบ กว่าครับในปี หนึ่งพั แปดร้อยเก้าสิบเก้า ในช่วงที่ฝรั่งเศสนั้นติดพันกับสงครามสหสัมพันธมิตรครั้งที่สองอยู่ แต่ด้วยความนิยมของนโปเลียนนะครับจากสมรภูมิก่อนหน้านั้นผนวกกับการที่รัฐบาลดีเค็กตัวทั้งห้าคนนั้นถือว่าไม่ฟังก์ชันไม่ตอบโจทย์คนฝรั่งเศสครับที่สุดแล้วนโปเลียนโบนาปาร์ตรัฐประหารยึดอำนาจนะครับกลุ่มดีเค็กตัวสิ่งนี้เรียกว่าการยึดอำนาจ Le coup de dix-huitième Brumaire นะครับสถาปนาตัวเองเป็นผู้นำสูงสุดเรียกว่า First Consul กงสุลใหญ่แห่งฝรั่งเศสต้องบอกแบบนี้คำว่ากงสุลไม่ใช่คนออกวีซ่านะครับ กงสุลในที่นี้เปรียบเทียบเท่ากับกอนซูลเป็นผู้ปกครองสูงสุดในยุคโรมันและก็นโปเลียนก็แต่งตั้งตัวเองเป็นกอนซูลเป็นกงสุลใหญ่แห่งฝรั่งเศสท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นสาธารณรัฐอยู่ สี่ปีหลังการดำรงตำแหน่งกงสุลใหญ่ครับนโปเลียนไม่รอให้ใครมาลุกรานฝรั่งเศสอีกแล้วตัวเขาวางแผนในการพาฝรั่งเศสเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่โดยการเตรียมการทำสงครามนะครับสร้างความเกรียงไกรของฝรั่งเศสประกาศสงครามสหสัมพันธมิตรครั้งที่สามซึ่งถือได้เป็นครั้งแรกในซีรีส์สงครามนโปเลียน สงครามในครั้งนี้นะครับเป็นสงครามระหว่างฝรั่งเศสหนึ่งปีแรกนโปเลียนเป็นกงสุลอยู่ก็เป็นสาธารณรัฐฝรั่งเศสหลังจากนั้นครับนโปเลียนสถาปนาตัวเองเป็นจักรพรรดิเพราะฉะนั้นคู่สงครามจึงเป็นจักรวรรดิฝรั่งเศสอีกฝ่ายหนึ่งคือสหสัมพันธมิตรประเทศที่อยู่รอบตัวฝรั่งเศสเลยนะครับดังนั้นด้วยการที่ฝรั่งเศสเองเป็นประเทศหกเหลี่ยมอย่างที่บอกดังนั้นครับแทบทุกทิศทุกทางที่ฝรั่งเศสเคยถูกบุก ครั้งนี้นโปเลียนก็เดินทัพออกมาเป็นหลายแนวรบในเวลาเดียวกันมีทั้งสงครามภาคพื้นดินมีทั้งสงครามทัพเรือด้วย เราไปเริ่มต้นกันก่อนครับฝรั่งเศสกับอังกฤษนะครับมีการประกาศสงครามกันในปี หนึ่งพันแปดร้อยสาม อังกฤษเองรวบรวมชาติพันธมิตรรอบด้านเพื่อที่จะกดดันฝรั่งเศสนำไปสู่การรวมตัวกันของประเทศต่างๆในยุโรปเป็นสหสัมพันธมิตรสำหรับสมาชิกของสหสัมพันธมิตรในครั้งนี้มีอะไรบ้างครับอังกฤษแน่นอน ออสเตรียครับรัสเซียสวีเดนราชอาณาจักรซิซิลีราชอาณาจักรนาโปลีต้องบอกแบบนี้นะเวลานั้นเนี่ยรัฐในคาบสมุทรอิตาลียังไม่ได้รวมตัวกันเป็นประเทศอิตาลีแต่ว่าเป็นราชอาณาจักรนะครับเป็นราชรัฐแบบนี้เป็นต้น ไปดูกันบ้างว่าสงครามสหสัมพันธมิตรครั้งที่สามนี้เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างไปดูสมรภูมิทางบกครับตุลาคม หนึ่งพันแปดร้อยห้า นโปเลียนนะครับชนะสงครามที่เมืองอูมเมืองอูมเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ระหว่างรอยต่อครับที่อยู่ระหว่างรัฐบาวาเรียกับบาเดนวูเทมแบร์กตอนใต้ของเยอรมนีในปัจจุบันณเวลานั้นครับก็บดขยี้กองทัพผสมออสเตรียกับรัสเซียได้นะครับณเวลานั้นอยู่ภายใต้การปกครองของพระจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ที่หนึ่ง ดังนั้นฝรั่งเศสได้ชัยชนะอย่างเบ็ดเสร็จสมรภูมิที่สร้างชื่อนะครับให้กับนโปเลียนด้วยการพิชิตศึกผสมออสเตรียกับรัสเซียก็คือสมรภูมิที่เมืองอัลสเตลิตส์ปัจจุบันเป็นพื้นที่ครับอยู่ในสาธารณรัฐเช็ก สงครามในครั้งนั้นชัยชนะที่อัลสเตอร์ลิตส์เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและสวยงามที่สุดของนโปเลียนในซีรีส์สงครามทั้งหมดเลย สำหรับสงครามภาคพื้นดินไปแล้วก็จบลงด้วยชัยชนะเบ็ดเสร็จของจักรวรรดิฝรั่งเศสครับ หนึ่งในวีรบุรุษสงครามออสเตรียมีชื่อว่าจอมพลองเดรมัสเซนาครับท่านนี้เป็นนายทหารที่ไม่เคยเข้าสู่ระบบการศึกษาชั้นสูงเลยนะครับแต่ไต่เต้าขึ้นมาจนกระทั่งได้รับการเลื่อนขั้นเป็นจอมพลแห่งจักรวรรดิและได้รับฉายาจากนโปเลียนว่า L'enfant chéri de la victoire ก็คือลูกรักแห่งชัยชนะ ตัวเขาต่อมาได้รับผิดชอบนะครับให้ดูแลการศึกที่ราชอาณาจักรนาโปลีทางตอนใต้ของคาบสมุทรอิตาลีด้วย หลังจากการสงครามที่อัลสเตอร์ลิตส์ครับออสเตรียยอมลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพที่มีชื่อว่าสนธิสัญญาเพรสบวก และนอกเหนือไปจากนี้ด้วยความที่พื้นที่ดังกล่าวคือพื้นที่การปกครองนะครับของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์จำได้ใช่ไหมครับจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์คือการรวมตัวเล็กๆนะครับของบรรดาราชอาณาจักรและราชรัฐต่างๆในพื้นที่ที่พูดภาษาเยอรมัน ยุบเลิกจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์จากนั้นก่อตั้งสมาพันธรัฐไรน์หรือภาษาเยอรมันว่าไรน์บุนด์ อันเป็นรัฐที่พูดภาษาเยอรมันกลุ่มหนึ่งนะครับที่ยอมจำนนต่อจักรวรรดิฝรั่งเศส สำหรับรัฐที่ใหญ่ที่สุดนะครับในบรรดารัฐที่พูดภาษาเยอรมันคือปรัสเซียซึ่งอยู่ทางตอนเหนือพวกเขามิได้ร่วมด้วยและมองสถานการณ์นี้ด้วยความห่วงกังวล แนวรบทางตอนใต้ครับฝรั่งเศสมีชัยชนะนะครับเหนือราชอาณาจักรนาโปลีนาโปลีก็เลยกลายเป็นรัฐบริวารของจักรวรรดิฝรั่งเศสไปด้วย นั่นคือสงครามทางบกนโปเลียนชนะอย่างสวยงามครับหันมาดูการศึกทัพเรือกันบ้างฝรั่งเศสเองครับฟอร์มสัมพันธมิตรกับสเปนภายใต้การปกครองของพระเจ้าคาร์ลอสที่สี่เป็นทัพเรือผสมฝรั่งเศสสเปน สั่งสมกำลังเตรียมที่จะขึ้นเหนือรุกรานอังกฤษครับ พวกเขารอท่าอยู่ที่แหลมทราฟัลกาต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าทราฟัลกาเป็นชื่อทางภูมิศาสตร์ของแหลมที่อยู่ทางตอนใต้ของสเปนอันนี้เกือบจะติดกับช่องแคบยิบราลตาร์นะครับบอกก่อนว่าทราฟัลกาเนี่ยไม่ได้อยู่ใจกลางลอนดอนนะครับหลายคนไปที่ลอนดอนบอกไปจัตุรัสทราฟัลกาอันนั้นชื่อมาจากแหลมตรงนี้นี่แหละครับ ทัพเรืออังกฤษในเวลานั้นครับนำโดยพลเรือโทลอร์ดโฮราโชเนลสัน ตุลาคม หนึ่งพันแปดร้อยห้า ครับ อังกฤษปะทะกับกองทัพเรือผสมฝรั่งเศสสเปนสำหรับจอมพลที่ดูแลการศึกนะครับของนโปเลียนในทัพเรือก็คือเปียร์ชาร์ลส์เวียเนฟ ที่ล่องทัพเรือมาจากเมืองคาดิสสมทบกับกำลังกองทัพเรือสเปนภายใต้การนำของเฟเดริโกกราวีนาที่แหลมทราฟัลกาก็เป็นที่มาของยุทธนาวีที่ทราฟัลกา จบลงด้วยการที่ทัพเรืออังกฤษสามารถเอาชนะกองทัพผสมฝรั่งเศสสเปนได้เบ็ดเสร็จนะครับแต่ว่าครับลอร์ดเนลสันถูกพลแม่นปืนของฝรั่งเศสยิงตายในที่รบแต่ด้วยชัยชนะในครั้งนี้ครับทำให้ฝรั่งเศสได้ตระหนักว่า British strength always lies at sea ความแข็งแกร่งของอังกฤษอยู่ที่สมรภูมิทัพเรือและในทะเล จักรพรรดินโปเลียนในครั้งนั้นยุติแผนการปฏิบัติการทางเรือนับแต่นั้นเป็นต้นมาและจะพบว่าสงครามนโปเลียนถัดมาอีกหกครั้งแทบจะไม่มีสงครามทัพเรืออีกเลยครับ อังกฤษในครั้งนั้นด้วยชัยชนะที่แหลมทราฟัลกาดับฝันนโปเลียนในการรุกรานอังกฤษโดยทางเรืออย่างถาวร และสิ่งนี้เองครับทำให้ท่านลอร์ดโฮราโชเนลสันนั้นกลายมาเป็นวีรบุรุษสงครามของ British Empire ตัวเขาได้รับการสดุดีจนต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ อังกฤษครับสร้างอนุสรณ์สถานเป็นรูปปั้นของลอร์ดโฮราโชเนลสันอยู่บนประติมากรรมเสาโครินเทียนส์ที่เรียกกันว่าเนลสันคอลัมน์ ตั้งอยู่ที่ใจกลางกรุงลอนดอนต่อมาพื้นที่ดังกล่าวได้ชื่อว่าจัตุรัสทราฟัลกาก็ตั้งชื่อตามยุทธนาวีนะครับที่อังกฤษสั่งสอนให้นโปเลียนรู้ว่าท้องทะเลไม่ใช่พื้นที่ที่นโปเลียนจะมาขยายแสนยานุภาพอะไรได้ง่ายๆ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรครับโดยรวมแล้วยกที่หนึ่ง ฝรั่งเศสเผด็จศึกบนภาคพื้นยุโรปพ่ายแพ้สงครามทางการเรือ นับแต่นั้นสงครามนโปเลียนเป็นสงครามบนพื้นราบเกือบทั้งหมดครับ มาดูเกร็ดเล็กๆน้อยๆกันบ้างครับการศึกของนโปเลียนด้วยความที่นโปเลียนเองเป็นทหารปืนใหญ่นะครับกลยุทธ์ของเขาคือการใช้ปืนใหญ่เป็นตัวนำเปิดแนวรับข้าศึกก่อนจากนั้นจึงส่ง cavalry หรือทหารม้าจากนั้นก็เป็นทหารราบ infantry เข้าจู่โจมต่อ อันที่จริงแล้วในยุคนั้นนี่นะครับทุกชาติในยุโรปมีปืนใหญ่ประจำการไปแล้ว ปืนใหญ่ของฝรั่งเศสมีชื่อว่าครีโบวาลที่มีขนาดแตกต่างกันนะครับอาจจะเป็นสำหรับกระสุน สิบสอง ปอนด์ แปด ปอนด์ หก ปอนด์เพียงแต่ปืนใหญ่ฝรั่งเศสอาจจะมีวิทยาการมากกว่าเล็กน้อยครับเพราะว่าน้ำหนักเบากว่าก็เพื่อความคล่องตัวในการเคลื่อนย้ายจากสมรภูมิหนึ่งไปอีกสมรภูมิหนึ่ง แต่สิ่งที่รับการยอมรับที่สุดครับคือยุทธการของนโปเลียนครับในการวางแผนยุทธการสร้างส่วนผสมระหว่างทหารปืนใหญ่ทหารม้าและทหารราบได้เหนือกว่าผู้อื่นอยู่เสมอๆสำหรับจอมพลของนโปเลียนซึ่งถือว่ามีบทบาทตลอดสงครามทั้งหมดเจ็ดครั้งนี้นะครับเรียกมันว่าจอมพลแห่งจักรวรรดิหรือว่า Maréchal d'Empire ตลอดช่วงเวลาสิบปีของจักรวรรดิที่หนึ่งนี้ฝรั่งเศสมีจอมพลแห่งจักรวรรดิทั้งหมดยี่สิบหกคนในแต่ละกรอบเวลาจะมีจอมพลเนี่ยไม่เคยเกินยี่สิบคนสำหรับชื่อเด่นๆที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับก็คือจอมพลมัสเซนาเดี๋ยวจะมีชื่ออีกหลายๆท่านครับที่จะปรากฏมาในสมรภูมิต่างๆแต่ไม่แต่เพียงแค่นั้นครับต้องยอมรับว่ากองทัพจักรวรรดิฝรั่งเศสเกรียงไกรได้ไม่ใช่เพียงเพราะผู้นำไม่ใช่เพราะกระบอกปืนใหญ่ไม่ใช่บรรดาจอมพลแต่แค่นั้นนะครับแต่เป็นเพราะว่าชาวฝรั่งเศสเองครับ ยินดีที่จะเข้าร่วมกองทัพจักรวรรดิอย่างเต็มใจแม้ว่านโปเลียนเองครับจะมีอำนาจในการเรียกเกณฑ์ทหารนะครับจากบรรดาพลเมืองแต่พบว่าพลเมืองฝรั่งเศสชนชั้นชาวบ้านเกินกว่าครึ่งเลยเข้าสมัครใจในการที่จะไปร่วมกองทัพเพราะพวกเขาต้องการสร้างฝรั่งเศสให้ยิ่งใหญ่ และนี่คือสิ่งที่ต้องย้ำให้เห็นนะครับว่าทุกความยิ่งใหญ่ของทุกมหาอำนาจย่อมมีประชาชนยืนอยู่ข้างหลังเสมอการรบด้วยหัวจิตหัวใจคือกุญแจดอกสำคัญของความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิฝรั่งเศสภายใต้ผู้นำที่มีชื่อว่าจักรพรรดินโปเลียน สำหรับสงครามสหสัมพันธมิตรที่ได้ไล่เลียงมาครั้งที่สามนี้จบลงได้ไม่กี่เดือนเองนะครับก็เกิดสงครามสหสัมพันธมิตรครั้งต่อมาละก็คือครั้งที่สี่ สำหรับสงครามครั้งที่สี่นี้ออสเตรียครับอย่างที่บอกบอบช้ำจากสงครามครั้งก่อนจนต้องลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพเพรสบวก ไม่ได้เข้าร่วมไปด้วยนะครับ ผนวกกับการที่จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ถูกยุบไปแล้วก็เกิดสมาพันธรัฐไรน์หรือว่าไรน์บุนด์ที่ยอมจำนนต่อฝรั่งเศส ทำให้ปรัสเซียครับซึ่งเป็นรัฐเยอรมันทางตอนเหนือที่ดำรงตนเป็นกลางในการศึกครั้งที่แล้วตระหนักดีว่าก็เป้าหมายต่อไปก็คือพื้นที่ของตัวพวกเขานี่แหละครับ ดังนั้นปรัสเซียกับรัสเซียชื่อคล้ายกันอย่าสับสนนะครับปรัสเซียเยอรมันเหนือและรัสเซียฟอร์มกำลังผสมร่วมกันครับและระดมพลร่วมกันที่ราชรัฐซักเซนปัจจุบันอยู่ในเยอรมันนะครับในซีกตะวันออก แต่กองทัพผสมนี้ปรัสเซียและรัสเซียไม่สามารถต้านทานนะครับกองทัพจักรวรรดิฝรั่งเศสได้แม้แต่น้อย และพ่ายแพ้สงครามที่เยนาออยสเตดในเดือนตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหก ต่อมาครับกุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด นะครับที่สมรภูมิไอเลา ก่อนที่กองทัพฝรั่งเศสเข้ายึดครองเบอร์ลินเมืองหลวงของปรัสเซีย ขยายอำนาจไปทางทิศตะวันออก พิชิตกองทัพรัสเซียของซาร์อเล็กซานเดอร์ที่หนึ่งที่ฟรีดแลนด์ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด รัสเซียครับต้องขอหยุดยิงภายในเวลาเพียงแค่ สาม วันให้หลังเท่านั้นเอง สำหรับนักรบคนสำคัญนะครับในสมรภูมินี้ก็คือเพื่อนนะครับที่เรียนโรงเรียนนายร้อยทหารร่วมกันนะครับกับนโปเลียนโบนาปาร์ตวัยของเขาใกล้เคียงกันนั่นก็คือโยอาคิมมูรา ชายคนนี้ครับสมรสกับคาโคลีนโบนาปาร์ตก็คือน้องสาวแท้ๆของนโปเลียนดังนั้นมีศักดิ์เป็นน้องเขยตัวเขาใช้สมรภูมินี้สร้างความเกรียงไกรให้กับตัวเขาซึ่งต่อมาตัวเขาถูกแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์แห่งเนเปิลส์ Le Roi de Naples ในเวลาต่อมา สำหรับสงครามสหสัมพันธมิตรครั้งที่สี่นี้จบลงด้วยชัยชนะของฝรั่งเศสและสนธิสัญญาสงบศึกที่มีชื่อว่าทิลซิตไม่เพียงแต่แค่นั้นครับฝรั่งเศสยังเริ่มต้นคิดครับว่าการที่จะสยบไม้เบื่อไม้เมาตลอดกาลอย่างอังกฤษได้ ไม่น่าจะสามารถใช้แสนยานุภาพได้อย่างเดียว ต้องมีการกดดันในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยฝรั่งเศสจึงได้วางระบบที่เรียกกันว่า Continental System ภาษาฝรั่งเศสว่า Le Bloc Continental ถามว่ามันคืออะไรครับมันคือระบบที่นโปเลียนต้องการเชื่อมโยงยุโรปที่อยู่บนภาคพื้นทั้งหมดซึ่งณเวลานั้นอยู่ภายใต้การครอบงำของนโปเลียนเกือบจะหมดไปแล้ว ควบรวมกันและตัด British Empire ออกจากระบบการค้า คู่ค้าสำคัญที่สุดของอังกฤษก็คือภาคพื้นยุโรปนะครับ ถ้าทุกคนร่วมหัวกันบอยคอตไม่ค้าขายกันกับอังกฤษแล้วแล้วก็อังกฤษจะเอาเงินที่ไหนมาต่อสู้กับฝรั่งเศสต่อไปอยากให้จำสูตรนี้นะครับ Le Bloc Continental หรือว่า Continental System มันส่งผลต่อจุดพลิกผันในซีรีส์สงครามนโปเลียนค่อนข้างเยอะทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับมันคือแรงจูงใจที่ทำให้นโปเลียนนั้นรุกรานรัสเซียอันเป็นจุดพลิกผันสำคัญในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ครับ ทีนี้มาดูส่วนนี้กันต่อไปครับว่าณเวลานั้นครับนโปเลียนมีอิทธิพลแทบจะทุกพื้นที่ในภูมิภาคยุโรปไปแล้วรัสเซียแพ้ไปสองครั้งปรัสเซียและสมาพันธรัฐไรน์ทางตะวันออกก็พ่ายแพ้ไปแล้วคาบสมุทรอิตาลีทางตอนใต้หันไปทางตะวันตกเฉียงใต้พวกเขาก็มีสเปนเป็นพันธมิตรด้วยจำได้ไหมครับ การเดินหน้าระบบยุโรปภาคพื้น Continental System นี้เนี่ยการปิดล้อมอังกฤษดูแล้วไม่น่าจะยากครับแต่ต้องไม่ลืมว่ายุโรปยังมีอีกหนึ่งประเทศนะครับ ที่อยู่บนคาบสมุทรไอบีเรียที่มิได้เป็นพันธมิตรกับฝรั่งเศสนั่นคือโปรตุเกสครับ และโปรตุเกสเป็นพันธมิตรกับ British Empire พวกเขาไม่ยอมซีโรราบต่อจักรวรรดิฝรั่งเศส คนอย่างนโปเลียนไม่ยอมให้มีช่องว่างใดๆในทวีปยุโรปอีกแล้ว ดังนั้นครับกองกำลังผสมฝรั่งเศสและสเปนซึ่งเป็นพันธมิตรกันก็เลยเข้าไปรุกรานโปรตุเกส จนเรียบร้อยครับโปรตุเกสกลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิฝรั่งเศสไปแล้วแต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นครับเพราะจักรวรรดิฝรั่งเศสตอนนี้ไม่ได้มองสเปนเป็นพันธมิตรนะครับแต่กลับมองว่าสเปนควรที่จะเข้ามาอยู่ภายใต้จักรวรรดิของตัวเองด้วยนโปเลียนโบนาพาร์ต ภายใต้รัฐมนตรีต่างประเทศนะครับซึ่งมีชื่อว่าติเลฮองมองแบบนี้ ต้องบีบให้สเปนเป็นของตัวเองโดยการบีบให้กษัตริย์เฟอร์ดินานด์ที่เจ็ด และพระชนกก็คือคาร์ลอสที่สี่สละราชบัลลังก์ก่อนที่จะแต่งตั้งน้องชายตัวเองชื่อว่าโยเซฟโบนาพาร์ตเป็นกษัตริย์สเปนครับ มีหรือที่สเปนจะยอมนิ่งเฉย ในเวลานั้นครับกองทัพฝรั่งเศสจึงถูกต่อต้านโดยกำลังของสเปนอย่างรุนแรงกองทัพสเปนไว้ในเวลานั้นอยู่ภายใต้การนำนะครับของฟรานซิสโก ฮาเบียร์ กาสตันยอส เอาชนะสงครามทางบกเหนือฝรั่งเศสภายใต้การบัญชาการของนายพลเปียร์ ดูปอง ซึ่งถือได้ว่าเป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกนะครับในทางบกของนโปเลียน โดยสมรภูมิในครั้งนั้นคืออันดาลูเซียตอนใต้ของสเปนก่อนที่จะไปรวมพลกันได้นะครับที่ท่าเรือคาดิสสถานการณ์แบบนี้ครับอังกฤษครับรอท่าอยู่แล้วไม่นิ่งเฉย ต้องยอมรับอังกฤษเองไม่ได้มีดีแค่เฉพาะทัพเรือนะครับสมรภูมิในครั้งนี้ครับอังกฤษส่งนายทหารเลือดไอริชฝีมือฉมังผู้ที่เคยผ่านสมรภูมินานาสมรภูมิรวมถึงสมรภูมิอังกฤษนะครับอินเดียที่เมืองไมซอร์ศรีรังคปันนตะนะครับที่มีชื่อว่าอาร์ทัวร์เวลสลีย์เข้าไปให้ความช่วยเหลือกองทัพปลดแอกโปรตุเกสสเปนอยากให้จำชื่อนี้ไว้นะครับอาร์ทัวร์เวลสลีย์เพราะชายคนนี้ต่อมาเขาคือตัวพลิกเกมของซีรีส์สงครามนโปเลียนในอีกสองครั้งต่อมา สงครามที่ไล่เลียงมานี้ฝรั่งเศสรบกับโปรตุเกสสเปนและอังกฤษเรียกว่าสงครามคาบสมุทรไอบีเรียหรือ Peninsula War ที่ยืดเยื้อห้าปีเลยนะครับ หนึ่งพันแแปดร้อยเก้า จรดปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ พูดง่ายสู้กันจนเกือบจะจบสิ้นสงครามนโปเลียนทั้ง เจ็ด ครั้งแล้ว ในขณะที่กำลังรวมรันพันตูกับพันธมิตรที่คาบสมุทรไอบีเรียนะครับออสเตรียครับ เห็นจักรวรรดิฝรั่งเศสถอนกำลังมากกว่า หนึ่งแสน นายออกจากพื้นที่ที่ภาคพื้นยุโรปและไปเติมครับที่สมรภูมิที่คาบสมุทรดังนั้นตรงนี้แหละครับสบโอกาสในการที่จะประกาศสงคราม เอาพื้นที่ที่ฝรั่งเศสยึดครองไปนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งในครั้งนั้นดยุคแห่งออสเตรียเฮสเซน Erzherzog Karl von Österreich Herzog von Teschen เป็นผู้นำทัพ และจุดนี้เองครับเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามมหาสัมพันธมิตรครั้งที่ห้า ด้วยความคาดหวังว่าปรัสเซียจะเข้ามาร่วมด้วยแต่ปรัสเซียเพิ่งพ่ายแพ้ยับเยินจากการศึกครั้งก่อนจึงเลือกที่จะนิ่งเฉยและเป็นกลาง แต่ว่าถึงแม้ฝรั่งเศสเองจะวุ่นวายนะครับกับสงครามที่คาบสมุทรไอบีเรียแต่ทัพฝรั่งเศสที่ภาคพื้นนำโดยจอมพลที่มีชื่อว่าลุยส์อเล็กซองแบกเตียไม่ได้อ่อนแอลงเลยนะครับและใช้เวลาเพียงแค่หกเดือนในการพิชิตศึกเหนือออสเตรียได้สำเร็จ ออสเตรียยอมจำนนทำสัญญาเชิญพล ยอมเสียพื้นที่ชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนถามว่าออสเตรียมีพื้นที่ที่เมดิเตอร์เรเนียนด้วยหรือมีนะครับเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยหลายราชรัฐและหลายอาณาจักรนะครับทางเหนือของอิตาลีนั้นเป็นของออสเตรียอยู่นะครับพวกเขาเสียพื้นที่ชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ณ เวลานั้นครับไคเซอร์ฟรานซิสที่หนึ่ง ยุติความพยายามในการต่อต้านฝรั่งเศสแล้วและยอมที่จะเดินหน้าเจริญสัมพันธไมตรีหนึ่งในวิธีก็คือการยกพระธิดาของพระองค์คือเจ้าหญิงมารีลุยส์นะครับให้เป็นชายาของนโปเลียนดำรงพระยศเป็นจักรพรรดินีแทนที่พระนางโจเซฟินที่ยุติการสมรสกับนโปเลียนในเดือนมกราคม หนึ่งพันแปดร้อยสิบ สำคัญยิ่งไปกว่านั้นครับพระธิดาของพระองค์ก็คือเจ้าหญิงมารีลุยส์องค์นี้นะครับยังให้กำเนิดโอรสองค์เดียวของนโปเลียนที่ต่อมามีศักดิ์เป็นนโปเลียนที่สองแต่ประวัติศาสตร์บางคนไม่นับนะครับว่าพระองค์เป็นจักรพรรดิเพราะว่าพระองค์นั้นเนี่ยมาครองราชย์ในยุคที่จักรวรรดิฝรั่งเศสนั้นล่มสลายไปแล้ว กลับมานะครับที่ Continental System หรือว่าระบบการรวมตัวกันของภาคพื้นภายใต้การนำของฝรั่งเศสที่ต้องการที่จะปิดทางการค้าทางทะเลของอังกฤษกับยุโรปภาคพื้น ไม่ว่าจะมีสงครามกี่ครั้งก็ตามแต่ครับหอกข้างแคร่ไม้เบื่อไม้เมาของนโปเลียนที่นโปเลียนเกลียดที่สุดก็คือ British Empire แต่การโจมตีอังกฤษโดยทางเรือเป็นสิ่งที่ยากและแทบจะเป็นไปไม่ได้นโปเลียนก็เลยคิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาด้วยการปิดล้อมอังกฤษขึ้นมาครับ สำหรับแผนการนี้นโปเลียนเองส่งทัพเรือไปปิดเมืองท่าของยุโรปหลายแห่งครับเพื่อปิดเส้นทางการค้าของอังกฤษเช่นจอมพลลุยส์นิโคลาดาวู บัญชาการให้ทัพเรือดัชไปปิดท่าเรือนะครับทางตอนเหนือของปรัสเซียที่ทะเลบอลติกสำหรับหนึ่งในผู้ที่มีบทบาทนะครับในการเจรจานะครับให้รัสเซียและชาติอื่นเข้ามารวมตัวใน Continental System ของฝรั่งเศสก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศที่เรียกกันว่ารัฐมนตรีหกหัว เตลิฮองครับ ไม่เพียงแต่อังกฤษนะครับที่เจอกับความท้าทายในครั้งนี้เพราะประเทศคู่ค้าในยุโรปเองก็เจอปัญหามหาศาลเหมือนกันพระเจ้าซาร์อเล็กซานเดอร์ที่หนึ่งแห่งรัสเซียครับพระองค์เองเนี่ยถือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับ Napoleon เพราะได้เคยพบกันนะครับจากการที่รัฐมนตรีต่างประเทศฝรั่งเศสคือเตลีฮองเนี่ยผูกมิตรให้ทั้งสองฝ่ายได้พบกันด้วยนะครับรัสเซียเองก็ได้รับผลกระทบจากการที่ปิดการค้ากับอังกฤษพระองค์ทนไม่ไหวแล้วครับตัดสินใจยกเลิกการปิดล้อมบอยคอตอังกฤษในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีหนึ่งพันแปดร้อยสิบ เบื้องต้นนะครับ Napoleon แก้เกมครับด้วยการจะไปสมรสกับธิดาองค์เล็กสุดของซาร์อเล็กซานเดอร์ที่หนึ่งก็คือเจ้าหญิงอันนาปาฟลอฟนาแต่ถ้าดูจังหวะครับกรอบเวลานั้นมันตรงกันพอดีเลยกับที่ไคเซอร์ฟรานซิสที่หนึ่งแห่งออสเตรียยกธิดามารีลุยส์ให้กับ Napoleon ไปแล้ว ดังนั้นครับมีความหมายฝรั่งเศสกระชับสัมพันธ์กับออสเตรียมากกว่ารัสเซีย พระเจ้าซาร์อเล็กซานเดอร์ที่หนึ่งทรงไม่พอพระทัยนะครับกับฝรั่งเศสอยู่แล้วณเวลานั้นจึงยื่นคำขาดให้จักรวรรดิฝรั่งเศสถอนทหารที่มีทั้งหมดจากรัสเซียและราชรัฐวอร์ซอในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง คิดว่าคนอย่าง Napoleon โบนาปาร์ตยอมไหมครับในที่สุดนั่นก็คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดครั้งหนึ่งของ Napoleon ด้วยความย่ามใจและเชื่อว่า Napoleon และจักรวรรดิฝรั่งเศสเอาชนะทุกคนได้จึงเชื่อว่าครั้งนี้เราต้องสั่งสอนรัสเซียแต่เรื่องมันไม่ใช่แบบนั้นครับ ตอนหน้ามาดูว่าการเดินหน้าเข้าไปรุกรานรัสเซียในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง เป็นอย่างไรและนำมาสู่ผลที่เป็นจุดพลิกผันต่อไปอย่างไรครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.